สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ผมได้ทำนะไปล่วงหน้าแล้วนะคลิป2คลิปนะผู้ได้ฟังถึงความแตกต่างนะเรื่องของอภิญญานะซึ่ง ไม่ใช่ส่วนของโลกุตตรธรรมนะอภิญญาเนี่ยบางทีก็จะมีนะคำขยายไว้ข้างหน้าด้วยนะว่าโลกิยะอภิญญาเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าอภิญญาหรือความสามารถพิเศษของจิตนะของบุคคลที่มีอภิญญาเนี่ยมันเป็นโลกิยะนะมันเสื่อมได้เหมือนกัน แล้วก็มันไม่ได้ป้องกัน นะครับคนที่มีอภิญญานะว่าจะไม่ไป อบายนะไม่ไปสู่นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน เพราะว่าเจ้าอภิญญาเนี่ย นะไม่ใช่เรื่องของ การได้ดวงตาเห็นธรรมเรื่องของการบรรลุธรรม ซึ่งผมก็ได้พูดในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าบุคคลนะที่มีอภิญญาเนี่ยอาจจะเป็นปุถุชนก็ได้นะไม่ใช่เป็นอริยชน แต่ผู้ที่ มีอภิญญานะครับก็สามารถได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลก็เป็นไปได้นะอย่างเช่น พระอรหันต์นะครับที่ทรงอภิญญาก็มีคือพระอรหันต์เนี่ยก็ทราบแล้วเนาะก็คือผู้ที่นะรู้ในโลกุตตรธรรมนะครับในมรรคผลนิพพานแล้วล่ะ และท่านก็ยังมีความสามารถพิเศษของจิตอีกนะที่ สามารถที่จะมีหูทิพย์ตาทิพย์นะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะรู้วาระจิตผู้อื่นได้ระลึกชาติได้รู้อนาคตได้ ซึ่งพระอรหันต์บางองค์นะก็มีไม่ใช่พระอรหันต์ทุกองค์ นะเช่นเดียวกันนะครับพระอริยบุคคลเนี่ยบางท่านก็มีอภิญญานะก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้นะมีหูทิพย์ตาทิพย์ นะครับรู้ใจผู้อื่นได้ระลึกชาติได้รู้อนาคตได้ แต่ก็ไม่ใช่พระอริยบุคคลทุกท่านที่จะมีอภิญญานะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะ ผู้ที่มีอภิญญาเนี่ยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องได้ดวงตาเห็นธรรม ไม่จำเป็นที่เป็นพระอริยบุคคล นะผู้ที่ได้อภิญญาเป็นปุถุชน ก็มี แล้วเจ้าโลกิยภิญญาเนี่ย ถ้าอยู่ในปุถุชนเนี่ย ก็ต้องขีดเส้นใต้นะครับว่ามันมีโทษอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นในครั้งพุทธกาลนะผู้ที่มีโลกิยภิญญาเนี่ยที่เป็นปุถุชนก็อย่างเช่น พระเทวทัต นะซึ่งก็มีโลกิยภิญญานี่แหละ นะแล้วสุดท้ายก็ทำบาปกรรมหนัก ต่อพระพุทธเจ้าด้วยนะ แล้วสุดท้าย นะก็ไปลงนรก ในขุมที่ลึกมากด้วยนะอเวจีมหานรกนะก็เพราะว่าความที่มีเจ้าโลกียภิญญานี่แหละจึงสามารถ จะทำความร้ายความชั่วได้มากนะอิทธิฤทธิวิธีก็ดีนะพวกเหาะเหินเดินอากาศ นะครับสร้างภาพนะมายาอะไรต่างๆนะมีหูทิพตาทิพรู้วาระใจผู้อื่นอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าในครั้งพุทธกาลก็มีเรื่องเล่าไว้นะในพระไตรปิฎกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะผมก็จะมาคุยต่อในคลิปนี้นะ ว่า เมื่อเราสามารถแยกแยะได้นะว่าอภิญญาคือความสามารถพิเศษ ของจิต นะในปุถุชนก็มีนะเหนือกว่าปุถุชนนะที่ไม่มีอภิญญา นะความสามารถอภิญญานะในปุถุชนนะซึ่งมีเหนือกว่าในพระอริยบุคคลที่ไม่มีอภิญญาเพราะว่าพระอริยบุคคลเนี่ย ที่ไม่มีอิทธิฤทธิวิธีไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ไม่สามารถรู้ใจผู้อื่นได้ไม่สามารถระลึกชาติได้ก็มีนะ พระอริยบุคคลเนี่ยท่านรู้ในเรื่องของโลกุตตรธรรมอริยสัจสี่ รู้ในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นใน อริยสัจสี่ นะครับสามารถละมหานกิเลสสังโยชน์ได้เนี่ย นะแต่ว่าพระอริยบุคคลไม่จำเป็นต้องมีอภิญญานะมันสองเรื่องนี้ต้องแยกกันทำความเข้าใจให้ตรงกัน นะแล้วเราจะได้เข้าใจว่าทำไมเนี่ย ผู้ที่มีอภิญญาเนี่ยจึงสามารถตกนรกได้ นะไปกำเนิดอบายได้ในขณะที่นะพระอริยบุคคลที่ได้ดวงตาเห็นธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยปิดกำเนิดอบายนรก นะเปรตอสุรกายเดรัจฉานแล้วนะจะถือกำเนิดเฉพาะใน สุคติภพสุคติภูมิเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ การปิดอบายนรกเนี่ยไม่ใช่ได้อภิญญานะแต่ต้องได้ดวงตาเห็นธรรม ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ นะเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็บอกว่า มีสติที่ประกอบอยู่กับจิต เมื่อมีสติที่ประกอบอยู่กับจิตบ่อยๆนะในสติปัฏฐานสี่เนี่ย ก็จะเห็นกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตใช่ไหม มันก็มีความเป็นไตรลักษณ์นะมีความเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปก็เกิดปัญญาขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ยนะจนกระทั่ง อินทรีย์5พละ5เนี่ยนะครับเติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะจิตสามารถวิวัฒน์นะไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอริยมรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิต นะครับ ในสัมมาสมาธิแล้วละมหานกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกันเนี่ย คือสักกายทิฏฐิความเห็นผิดนะว่ารูปนามเนี่ยเป็นตัวตน นะครับ แล้วก็ทำลายความเห็นผิดนะครับในการถือศีลพจน์ที่ผิด ที่ไม่ใช่ศีลพจน์ในอริยมรรค8แล้วก็ทำลายความเห็นผิดนะในพระพุทธเจ้าในพระธรรมนะในพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย สังเกตไหมก็จะเป็นผู้ที่ทำลายความเห็นผิด นะในเรื่องของการถือศีลพจน์ที่ผิดแล้วพูดง่ายคือผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ย ผู้นั้นก็จะมีศีลบริบูรณ์เป็นศีลในอริยมรรค ซึ่งศีลบริบูรณ์ศีลในอริยมรรคนี่แหละเป็นศีลที่คุ้มครอง นะให้พระโสดาบัน นะครับ ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกำเนิด นะในอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน เมื่อตายจากโลกมนุษย์เนี่ยนะก็จะไปเกิดเฉพาะใน สุคติภพสุคติภูมิคือมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะนี่คือเหตุผลนะว่าทำไม พระโสดาบันนะบุคคลที่ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเนี่ยจึงปิดอบายนรก นะครับ กำเนิด พวกเปรตผีอสุรกายเดรัจฉานได้สิ้นแล้ว ส่วนอภิญญานะเป็นความสามารถนะพิเศษของจิตที่เกิดจากสมาธิ เห็นไหมครับไม่มีส่วนของศีลเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ไม่มีส่วนของ อะไรเขาเรียกมนุษย์สมบัติศีลนะแล้วก็สวรรค์สมบัติคือหิริโอตตัปปะ นะซึ่งเป็นอริยทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะสำหรับบุคคลที่ได้อภิญญา เพราะอภิญญาเป็นความสามารถพิเศษของจิตที่เกิดมาจากจิตที่มีสมาธิ นะแล้วพอออกมาจากสมาธิที่ตั้ง มั่นแล้วเนี่ยนะมันก็เกิดความสามารถพิเศษนะที่แสดงฤทธิ์ได้นะมีหูทิพย์นะฟังเสียงที่เหนือกว่าหูธรรมดานะฟังได้มีตาทิพย์ที่เหนือกว่าตาธรรมดานะเห็นได้ รู้ใจคนอื่นนะซึ่งธรรมดาคนทั่วไปทำไม่ได้ระลึกชาติได้รู้อนาคตได้ เพราะสังเกตไหมอภิญญาเนี่ยจะไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับศีลนะมาเกี่ยวข้อง นะซึ่งศีลเนี่ยเป็นสมบัตินะของมนุษย์ แล้วก็ไม่มีเรื่องของหิริโอตตัปปะ นะมาเกี่ยวข้องนะซึ่งหิริโอตตัปปะเนี่ยนะเป็นสมบัติของเทวดาซึ่งพระอริยบุคคลเนี่ยจะมีนะอริยทรัพย์7ซึ่งก็รวมในเรื่องของศีลหิริโอตตัปปะอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยพระอริยบุคคลเนี่ยนะซึ่งบรรลุธรรมและดวงตาเห็นธรรมเนี่ยจึงปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นการปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ย นะมันคนละส่วนกับอภิญญา ซึ่งเป็นอำนาจสมาธิ ซึ่งอาจจะเกิดจากมิจฉาสมาธิแล้วเกิดอภิญญาก็ได้ ผู้ที่มีอภิญญาเนี่ยอาจจะเป็นนักไสยศาสตร์ นะอาจจะเป็นพ่อมดหมอผีก็ได้ นะเพราะว่าการได้อภิญญาไม่ได้เกี่ยวข้องกับศีล5นะไม่เกี่ยวข้องกับศีล8นะสังเกตนะ เพราะนั้นต้องพึงระมัดระวังอันนี้เป็นความ เข้าใจผิด หรือความสนใจของชาวพุทธผิด ที่ไปมุ่งโฟกัสการได้อภิญญา แต่ไม่มุ่งนะการที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมการบรรลุธรรม นะเป็นพระโสดาบันหรือการได้โสดาปัตติผล ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะในพระไตรปิฎกเนี่ย พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้นะว่าให้ นะชาวพุทธเนี่ยไปเชิญชวน นะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติคนสนิท นะหรือว่าเพื่อนนะหรือกัลยาณมิตรเนี่ย นะที่พอจะรับฟังได้เนี่ยให้เชิญชวนบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ ให้มาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลนะให้มาฝึกสติปัฏฐานสี่ นะเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมนะเพื่อให้ไปถึงการได้ดวงตาเห็นธรรมการบรรลุธรรม นะให้ได้ ซึ่งโสดาปัตติผลเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยได้กล่าวยกย่องนะประโยชน์อเนกอนันต์ของโสดาปัตติผล ของการได้โสดาบันนะว่าดีกว่าประเสริฐกว่าการได้เป็นใหญ่ในโลกใบนี้ นะดีกว่าประเสริฐกว่าการไปเกิดในสวรรค์ นะความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับปุถุชนนะความทุกข์ของปุถุชนเยอะเหมือนน้ำในมหาสมุทรแต่ความทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ยเหมือนน้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งไปแล้วเหลือ 2-3 หยด นะครับแล้วประโยชน์ของความเป็นโสดาบันเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ยืนชิดประตูอมตะก็คือพระนิพพาน เป็นผู้ที่เที่ยงแล้วต่อ พระนิพพานนะแล้วรับรองว่าการตายของพระโสดาบันเนี่ยจะเป็นการตายดีอย่างแน่นอนเพราะจะถือกำเนิดนะในเพียงแค่สุคติภพสุคติภูมินะในมนุษย์และเทวดาเท่านั้นเห็นไหม แต่พระเจ้าไม่ได้เคยนะไปแสดงถึงประโยชน์อเนกอนันต์นะยกย่องเรื่องของโลกิยะอภิญญาเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรื่องของหูทิพตาทิพย์ นะการรู้ใจผู้อื่นการระลึกชาติได้รู้อนาคตเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ยกย่องสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะหรือว่าไปบอกเล่าให้ สาวกทั้งหลายเนี่ยนะไปบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะให้คนทั่วไปให้ไปฝึกอภิญญากันสิฝึกอภิญญา พระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ไปฝึก นะสติปัฏฐานสี่นะให้ไปฝึกเจริญอริยมรรค8นะเพื่อให้ได้ถึงความเป็นโสดาปัตติผล พระพุทธเจ้าก็ยกย่องถึงประโยชน์ของการบรรลุธรรมการได้ดวงตาเห็นธรรมการได้โสดาปัตติผลไว้มากมาย นะครับคือความแตกต่าง นะเพราะฉะนั้นใครที่มัวไปมุ่งหาอภิญญาเนี่ยพึงระมัดระวังนะ ถ้าท่านได้อภิญญามาแล้วเนี่ยมันทีมันเป็นโทษนะถ้าศีลห้าท่านยังไม่บริสุทธิ์ นะศีลห้าท่านยังขาดได้ยังทะลุได้ยังด่างพร้อยได้เนี่ย การได้โลกิยะอภิญญาเนี่ยบางทีมันเอาไปทำความชั่วความร้ายเนี่ย มันก็ไปเสวยวิบากกรรมที่มันลึกลับซับซ้อน เนื่องจากว่าอภิญญาเป็นความสามารถพิเศษของจิตที่เกิดจากสมาธิ เพราะฉะนั้นกรรมที่ทำจากอภิญญาเนี่ยมันก็เป็นกรรมที่ลึกลับซับซ้อนอ่ะ มันบางทีมันอยู่ในจิตลึกๆนะมันทำให้เกิดเป็น โรคประหลาดนะโรคที่รักษาไม่หายเวลาวิบากกรรมนะที่มันเกิดจากพวกที่เล่นอภิญญา หรือว่ามันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะเกิดการวิกลจริตอ่ะเกิดจิตวิปลาสนะชอบเห็นชอบได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาดแปลกประหลาดเกิดความกลัวอันแปลกประหลาดนะต่างๆเหล่านี้นะซึ่งคนธรรมดาที่ไม่มีอภิญญามันจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นต้องไปชั่งใจดูนะสำหรับชาวพุทธซึ่งผมก็เตือนนะว่า ประโยชน์ของการเจริญสติปัฏฐาน4นะเพื่อจะ ไปถึงอริยสัจธรรมโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ย คือเป้าหมายของพุทธศาสนา เป้าหมายคือทุกข์และความดับทุกข์ อภิญญาเนี่ยสำหรับบุคคลที่เจริญสติปัฏฐาน4นะ แล้วได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเกิดได้อภิญญาเนี่ยเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผลพลอยได้อย่างนี้ไม่เกิดโทษเพราะว่าพระอริยบุคคลที่มีอภิญญาเนี่ยเนื่องจากว่าพระอริยบุคคลเนี่ย ท่านได้ละประหารกิเลสสังโยชน์3แล้วนะเพราะฉะนั้นการถือศีลพจน์ที่ผิดของท่านเนี่ยไม่มีแล้ว และรวมถึงว่าศีล5ของท่านนี่บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วปิดกำเนิดอบายนรกแล้วเพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลที่มีอภิญญาเนี่ยอภิญญาก็จะใช้ประโยชน์ ก็จะไม่เกิดโทษกับพระอริยบุคคล แต่ถ้าเป็นปุถุชนเนี่ย ซึ่งศีล5ยังขาดทะลุบกพร่องอยู่แล้วเกิดได้อภิญญามาเนี่ยบางทีอภิญญาเนี่ยมันเหมือนกับอาวุธที่มาทำร้ายตัวเอง ไปก่อกรรมและมีวิบากที่มันสลับซับซ้อนนะเจอโรคประหลาดเจอเหตุการณ์ประหลาดเจอเรื่องราวประหลาดนะบางทีก็จะทำให้ไปในทางวิกลจริต ไปในทางบ้าได้นะพึงระมัดระวังนะเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันแต่ว่าชาวพุทธอ่ะชอบไปสนใจเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เรื่องของสายมูเรื่องไสยศาสตร์อ่ะ นะแล้วก็พอได้อภิญญามานะก็จะทำบาปกรรมได้เยอะ บางทีไปนรกไปลึกกว่านะปุถุชนธรรมดาทั่วไปอีกนะเพราะว่ามันทำบาปกรรมที่มันเกิดจากเจ้าอภิญญานี่เอง เราสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ